สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้ามีงานเหล็กแหนบตีร้อนนะคะ มานำเสนอนะคะ ด้ามและฝักทำจากไม้ตาลนะคะ ปอกรัดด้วยหวายปอกเก้านะคะนำเสนอในราคาเล่มละ เก้าร้อย บาทนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ เล่มที่หนึ่งใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ ด้ามยาว หก นิ้ว ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา เจ็ด มิลนะคะ ตรงใบจะเป็นลายค้อนนะคะ ปลอกคอทองเหลืองค่ะ ปกติเราขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ วันนี้พิเศษนะคะ จัดราคาให้ที่ เก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าโอนก็คือ เก้าร้อย บาทนะคะ ถ้ามีปลายทางแม่ค้าจะคิดเพิ่มอีก หกสิบ บาทนะคะ ค่ะ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่สองนะคะ ใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้ว ด้ามยาว หก นิ้ว ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา เก้า มิลนะคะ เล่มที่สองเป็นงานผิวไฟนะคะ ปลอกคอสแตน เอ้ย ปลอกคอทองเหลืองเหมือนกันนะคะ ที่ด้ามปักยึดด้วยหมุดหนึ่งจุดนะคะ เล่มที่สองก็สวยนะคะ เล่มที่สามนะคะ ใบยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ด้ามยาว ห้าจุดหก นิ้ว ใบกว้างสุด สองจุดสอง นิ้วนะคะ หนา แปด มิลนะคะ ราคา เก้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ เป็นใบทิ้งผิวไฟนะคะ เล่มนี้ก็สวยนะคะ เล่มที่สาม ท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์หรือโทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด สี่ เก้า หก สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด สี่ เก้า หก สี่ ห้า นะคะ ขอบคุณค่ะ